ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาเมษในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละก่อนที่เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มนะคะ เราลองมาดูตัวตนนะคะ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวเมษในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ตัวตนนะคะมี Wheel of Fortune นะคะมีในเรื่องของเออความเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อยู่นะคะ Eight of Swords มีเหมือนคล้ายๆภาวะของความอึดอัดอยู่นะคะแปดดาบ Page of Pentacles การที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ Queen of Pentacles นะคะ การที่ได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งนะคะ แล้วก็ Ten of Cups สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความสุขความสำเร็จเนาะ เอาละช่วงนี้ในเรื่องของ energy นะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ย นะคะ เป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนะคะ พลังงานหรือการที่จะเริ่มต้นนะคะ ในชีวิตเนาะสิ่ง เหมือนกับสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะจากไปหรือต้องจบลงไปนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ นะคะ transform เพื่อที่จะแบบว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองนะคะ คุณอาจจะเกิดภาวะของแปดดาบอยู่พักหนึ่งนะคะ เช่น ความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกเหมือนกับเราหาทางออกไม่เจอนะคะ แล้วก็ แก้ปัญหาไม่ได้นะคะ เจอปัญหาเรื้อรังซ้ำซากแล้ว เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงหาทางออกยังไงดีนะคะ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยเราจะได้เริ่มต้นใหม่ค้นหาวิธีการนะคะในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะพิจารณามันอย่างรอบคอบขึ้นนะ แสดงถึงการเติบโตของคุณนะคะ ค่อนข้างมากเลยทีเดียว จาก Page of Pentacles นะคะ กลายเป็น Queen of Pentacles นะคะ มีความเป็น เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความรักและก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ บทสรุปของคุณเนี่ย ถือเป็นช่วงที่คุณจะผ่านนะคะ ความ ปัญหาต่างๆมาได้ แล้วในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นก็คือ สิบ ถ้วยนะคะ Extreme Happiness เลยทีเดียว มีความสุขมากที่สุดมาพร้อมๆกับความสำเร็จเนาะ นี่ก็คือ energy ของ ของชาวเมษนะคะ ต่อไปเราไปดู energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นเขาเป็นอย่างไร เขาคนนั้นเขาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย นะคะ Page of Swords เขามีความเป็นชาวธาตุลม Energy ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม น้ำนะคะ Queen of Cups มีนกรกฎพิจิกเนาะ Eight of Cups Wheel of Fortune ช่วงนี้เป็นช่วงอะไรที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในหลายๆราศีเนาะแล้วก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะใน Energy ของเขาเนี่ยพูดถึง เขาอาจจะเป็น Energy ของคนที่มีอีโก้นะคะแล้วก็อาจจะแบบลักษณะที่ มีความอาจจะดื้อรั้นในบางส่วนนะคะแล้วก็เหมือนกับ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะต่อต้านเราเนาะแต่ลึกๆในใจเนี่ยนะคะเขามีในเรื่องของความรักนะคะยังมีความรักให้กับเราแต่ทำไมรู้ไหมเขามีการ เดินหันหลังไปจากความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามันมีการมันเหมือนกับโชคชะตาชีวิตของเขานะคะทำให้เขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการหันหลังเดินจากไปหรือว่าเขาอาจจะมาบอกว่าเออห่างกันสักพักนะคะเขาอาจจะพบว่า เขาอยากจะไปค้นหาอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขาอะไรแบบนี้นะคะแล้วเขาก็เอ่อ อาจจะไป ไปหว่านเสน่ห์อะไรก็ตามนะคะมีตัวช้อยตัวเลือกอะไรก็ตามนะแต่เหมือนเขายังมีจิตใจนะคะที่ที่ยังมีความรักแล้วก็ความคิดถึงคุณอยู่นะคะเอาละทีนี้เราลองไปดูในส่วนของ สถานการณ์และแนวโน้มกันนะคะสถานการณ์และแนวโน้มเนาะ คุณอาจจะมาถึงในเรื่องของสถานการณ์นะคะ King of Swords เรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูเฉยนิ่งดูเย็นชาใส่เรานะคะซึ่งมันอาจจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะเพราะจากเดิมเนี่ยดูเขารักเรามากเลยนะคะเขาอาจจะเข้ามาหาเราด้วยหนึ่งถ้วยนะมีความรักมอบความรักความปรารถนาดีความรู้สึกดีๆความรู้สึกเปี่ยมล้นให้กับเรามากมายนะคะแต่ตอนหลังกลับกลายเป็นว่าเหมือนกับโดยเฉพาะในช่วงที่ เรา พยากรณ์ตรงนี้เนี่ยนะคะเหมือนกับแบบโอ้เขาดูเฉยนิ่งใส่เรา นะคะเขาดูเป็นคิงดาบเขาเอ่ออาจจะมีคำพูดบางอย่างนะคะที่อาจจะ ไม่ดีใส่เราหรือคำพูดตรงๆแล้วก็ทำให้เราแบบเสียใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะมีการคิดที่อยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างให้เฉียบขาดลงไปอะไรแบบนี้นะคะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเราอาจจะดูเขายากนิดนึงนะคะว่าแล้วจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกันแน่นะคะคุณสองคนอาจจะเริ่มมาด้วยอะไรที่ค่อนข้างที่จะ <coughs> เป็น energy ของความอาจจะมีความห่างไกลกันเนาะอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ หรือว่ามีอะไรที่มันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับ อยู่กัน เหมือนกับอยู่กันคนละโลกที่ต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะมันถึงจะไปไปรอดแล้วก็ไปกันได้ แล้วก็รวมถึงการติดต่อสื่อสารของคุณบางทีก็ใช้ในเรื่องของเอ่อโลกโซเชียลนะคะ การใช้ข้อความนะคะหรือว่าใช้แอปพลิเคชันนะคะในการติดต่อสื่อสารเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะแล้วมันก็เหมือนมีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขามันมี energy ของการรอคอยด้วยนะคะที่จะแบบเออทำให้ทุกอย่างมันสามารถที่จะ มาบรรจบพบเจอกันได้เนี่ยนะคะมันดูเหมือนค่อนข้างเหนื่อยเนาะตัวคุณเองก็อาจจะมีภาวะที่แบบ เหนื่อยล้านะคะกับความสัมพันธ์ที่แบบว่าคุณเหมือนทุ่มเทพยายามอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะในในความคิดของเราอะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขา เอ่อไม่ได้พยายามมากกับตรงนี้นะคะหรือเป็นเรื่องของบางทีก็ เราอาจจะต้องการในเรื่องของความดูแลเอาใจใส่เวลาอะไรก็ตามนะแต่เมื่อดูเหมือนว่าเขาจะบริหารจัดการตรงนี้ได้ ไม่ดีเท่าไหร่นะคะมันก็เลยทำให้แบบว่าเออปัญหาตรงเนี้ยมันก็อาจจะคาราคาซังกันมาได้นะคะมีการ เอ่อ ทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์เลยแหละนะคะเดทเข้ามาเนี่ยนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวพิจิกนะคะ ทีนี้ในเรื่องของเดทเนี่ยมันต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าคุณสองคนเนี่ยจะต้องมีการปรับจูนหรือว่าต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมกันเลยอ่ะมันถึงจะไปได้นะไม่งั้นความสัมพันธ์มันดูจะ ต้องยุติลงไปนะคะหรือว่ามันต้องดูเงียบนิ่งดูห่างเหินห่างหาย separation อะไรแบบนั้นไปเลยนะคะตรงนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณก็ คิดตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะว่า อืมถ้าหากว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วยังไม่เห็นถึงความพยายามของเขาในขณะที่เราดู เหนื่อยและเราดูพยายามมากๆเลยตรงเนี้ยนะคะเราอาจจะตัดสินใจที่จะ ขอ อยู่กับตัวเองนะคะหรือว่าขออะไรล่ะห่างกันสักพักหรือว่าแม้แต่ว่าโอเคหยุดมันไว้แค่นี้อะไรก็ตามนะคะแต่คุณกับเขาก็ดูเหมือนว่าจะมีในเรื่องของความขัดแย้งกันด้วยนะคะห้าดาบความขัดแย้งในลักษณะที่ อาจจะต่างคนต่างมีอีโก้นะแล้วก็มาพูดกันนะคะว่าเออเธอเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วอีกคนนึงก็แบบเดินหันหลังจากไป นะคะด้วยความรู้สึกที่ทิ้งให้คนนึงก็รู้สึกมึนงงว่าเออเออด้วยสาเหตุอย่างนี้ทำให้ต้องเดินจากไปหรออะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่า มันจะไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะในขณะที่เขาเดินจากไปเนี่ยนะคะ อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะรู้รู้แหละว่าอะไรนะคะที่แบบมันทำให้เขารู้สึกถึงความเสียดายหรืออะไรแบบนี้นะแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับโอเคมีคนยอมแพ้แหละก็เดินหันหลังไปนะแล้วก็ทิ้งให้คนหนึ่งยืนงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรนั่นเองนะคะอาจจะมีปัญหาอื่นด้วยนะคะปัญหาที่ในลักษณะที่ มีอีกหนึ่งอีโก้ใส่กันนะสองหรืออาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า เขาก็อาจจะใช้ชีวิตช่วงนี้นะคะในการเริ่มต้นใหม่หรือมีอิสระนะคะเราอาจจะไปสืบส่องเขาและรู้สึกว่าเออเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแฮปปี้หรือว่าหลั่นล้าดีอะไรอย่างนี้นะมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยต้องอยากที่จะตัดสินใจมากขึ้นนะคะ ในการตัดสินใจของเราเราอาจจะคิดสระตะข้อดีข้อเสียแต่ว่าตัดสินใจได้หรือยังเรายังอาจจะตัดสินใจไม่ได้เต็มที่นะคะในช่วงนี้เพียงแต่ว่าเราเอาข้อดีข้อเสียอะไรมาคิดชั่งตวงวัดสระตะก่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าในใจเรายังติด ติดใจอยู่ว่าเออเขาเนี่ยมีการมีคบคุยคนอื่นหรือเปล่ามีตัวช้อยตัวเลือกหรือเปล่าอะไรตรงนี้มันมันมาอยู่ในความคิดของเรานะคะแต่เราก็มีความรู้สึก เออมันก็ยังมีความ คิดความ ห่วงหาอาทรนะคะความคิดถึงเขาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าพูดถึงในเรื่องของทิศทางในการเริ่มต้นของคุณเนี่ยก็มีนะคะบางทีคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะนำ ไปสู่ความสำเร็จในตัวคุณเองนะคะแต่ว่าในช่วงนี้คุณอาจจะยังโอเคอาจจะยังไม่ค่อยรู้ทิศทางของมันมันมากนักนะแต่คุณก็ ถ้าคิดว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากกว่าโอเคนี่ก็คือนะคะ energy ของชาวเมษต่อไปเราจะไปดูนะคะภาพความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ โมเมนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นนี่จะเป็นยังไงเอ่ย โมเมนต์นะคะสำคัญที่จะเกิดขึ้นเนาะ จริงๆแล้วก็ยังมีคนที่ อยากที่จะเริ่มใหม่กับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะอาจจะมีการแบบเหมือนเอ่อมาง้อขอคืนดีนะคะแล้วก็จะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น นะคะดูแบบเหมือนจะอยากพยายามมากขึ้นนะคะแล้วก็แบบ ในท่ามกลางความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยตรงเนี้ยนะคะอยากจะเข็นความสัมพันธ์นี้แล้วก็ไปให้ถึงจุดที่จะได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองต่อไปนะคะเราไปดูว่า เขาเอ่อ ข้อความในใจของเขานะคะเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกนะคะกับ อยากจะบอกกับชาวเมษบ้างนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากบอกชาวเมษนะ ข้อความที่เขาอยากบอกนะคะ I feel deeply triggered by you เอาละจริงๆแล้วคุณก็มีอิทธิพลต่อความคิดของเขามากอยู่นะคะ คุณอาจจะไปกระตุ้นความคิดความรู้สึกบางอย่างของเขานะคะ Now I'm talking to myself saying how much I really love you เขาน่าจะมาถามตัวเองอะนะว่าเขา รักคุณแค่ไหนในที่สุดเขาก็ได้คำตอบมานะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขารักคุณมากเลยทีเดียวนะคะ เขาได้พูดกับตัวเองตรงนั้นเนาะในช่วงที่มีการแบบเหมือนห่างหายกันไปนั่นเอง I love you more than you realize เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะ และ Don't waste your time on me แต่มันก็มีปัญหาอุปสรรคเยอะ จนเขามีความรู้สึกว่าเขาจะทำให้คุณเสียเวลาซะเปล่าๆนะคะ ที่จะแบบว่าเออมันมาเอ่อเสียเวลากับความสัมพันธ์นี้เหมือนกับมีความรักแต่แต่ปัญหามันเยอะเกินไปอะไรประมาณนั้นนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดูว่าเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้เป็นอย่างไร จะต้องผ่านอะไรกันบ้างนะคะ ในเส้นทางแห่งความรักของชาวเมษ ผ่านอะไรบ้างนะคะ Erotic Imagination Head Not Heart และ Inner Child นะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ แรกเริ่มจะมีในเรื่องของแรงดึงดูดกันเยอะมากนะคะ ความรักความโรแมนติก passion อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็แบบเหมือนมีการคิดจินตนาการถึงกันในเรื่องนั้นด้วยนะคะ แล้วแต่ว่า มันมีคนที่คิดในเรื่องของ เหตุผลมากกว่านะสินะคะ มากกว่าที่จะถามหัวใจตัวเองนะคะ หัวใจตัวเองเนี่ยอาจจะบอกว่ารัก แต่ก็เอาเหตุผลมาหักล้างนะคะ ว่ารักแล้วแล้วจะไปต่อได้ไหมนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ Inner Child มีในเรื่องของ เป็นปมประเด็นในวัยเด็กที่ทำให้มีปัญหานะคะ หรือว่าในเรื่องของวุฒิภาวะนะคะ ที่ยังมีคนเหมือนกับยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง ต่อไปเราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษในช่วงนี้เป็นอย่างไร นะคะ passion ดูเหมือนเอ่อ passion นะคะ ในช่วงที่พูดถึงเนี่ยมันอาจจะดูเสื่อมลงไปนะคะ จากการที่แบบเออเคยมี passion กันมากๆเนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะติดปัญหาในเรื่องของ commitment นะคะ ถ้าเกิดว่าเคลียร์ประเด็นกันได้นะคะ ในทุกๆอย่างทุกอย่างจะกลับมานะคะ จะมี passion เพิ่มขึ้น แล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์จะดีขึ้นในอนาคตเนาะ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการมี commitment หรือแต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ เพียงแต่ว่าต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของอีโก้ ในเรื่องของ อุปสรรคที่เรายังข้ามตรงนั้นไม่ได้ ถ้าข้ามได้เนี่ย การพัฒนามีเยอะมากสูงมากเลยนะคะ ต่อไป <coughs> นะคะ เราจะไปดูว่า ข้อคิด ที่จะให้นะคะกับชาวเมษคืออะไร Angel ข้อคิดเอ่อ Angel นะคะ Deception มันเหมือนกับช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ใส่หน้ากากกันอยู่นะ อาจจะมีคนปิดบังซ่อนเร้น <coughs> นะคะบางอย่าง แล้วความจริงมันก็แตกโผล่ออกมาหรือว่าความจริงปรากฏได้ในช่วงนี้นะคะ หรือที่ผ่านมาก็ตามนะ แล้วมันก็จะมาประกอบการตัดสินใจด้วยเอาละ New Love นะคะ มีคนได้เริ่มอะไรใหม่ๆแหละ นะคะ คือ โอกาสในการเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้จะมีหรือเปล่า มันไม่โดดเด่นเท่ากับ Energy ใหม่เอี่ยม นะคะ อาจจะมีคนได้เริ่มต้นกับ ความรักครั้งใหม่หรืออย่างน้อยเนี่ยแบบ ถอยหลังเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับตัวเองก่อน เพราะณตอนนี้มันเหมือนความรักครั้งเนี้ยนะคะ ด้วยหนึ่งเคมีมันอาจจะไม่เพียงพอนะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อ แล้วก็หรือดูเหมือนว่า มันอาจจะยังดูไม่ค่อยสมหวังหรือสมหวังยากเหมือนกันกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วมันก็เลยอาจจะ ทำให้มีคน คิดอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเอง หรือแม้แต่ความรักครั้งใหม่ ไปเลยนั่นเอง ต่อไป เราจะไปดูนะคะ ข้อคิดที่จะให้กับชาวเมษคืออะไรนะคะ ข้อคิดที่จะให้กับชาวเมษคือ Mistake are the stair นะคะ ความผิดพลาดก็เป็นบันไดนะคะ เป็นประสบการณ์ที่มาสอนเรานะคะ ให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ หรือแม้แต่ สอนเราที่จะ ไปพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ที่จะมีขึ้นเกิดขึ้นกับเราต่อไปนั่นเอง โอเคนะคะ นี่ก็คือใน Energy ของชาวเมษ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์การคอมเมนต์นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle เข้ามาได้นะคะ ที่ไลน์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จมีความสุขในสิ่งที่หวังนะคะ แล้วก็ take care ดูแลสุขภาพ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ